อื้อหือ ปารีสแซงต์แชร์แมงอาจจะต้องปิดฉากสามประสาน เอ็น เอ็ม เอ็น อย่างรวดเร็วนะครับ เมื่อมีข่าวออกมาว่าเนย์มาร์กับลิโอเนลเมสซี่เนี่ยจะอำลาทีมหลังจากจบซีซั่นนี้ อ่า ก่อนที่จะฟังกันนะครับ ผมขอเพื่อนๆคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปต่อๆไปของผมด้วย ด้านฟุตเมกาโต้นะครับ สื่อของฝรั่งเศสเนี่ยรายงานว่าเนย์มาร์กับเมสซี่นะครับกำลังพิจารณาเรื่องการย้ายออกจากต้นสังกัดอย่างปารีสแซงต์แชร์แมงกันทั้งคู่ หลังจบฤดูกาลนี้นะครับเมื่อเกิดความบากหมางขึ้นกับกองหน้าชาวบราซิเลียนแบบสดๆร้อนๆ ตามรายงานข่าวยังระบุอีกนะครับว่าเนย์มาร์เนี่ยเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์หลังจากที่เปแอสเชบุกไปแพ้ให้กับโมนาโกมาสามประตูต่อหนึ่งในเกมลีกเอิง ซึ่งในเกมนั้นนะครับก็ไม่มีเมสซี่กับเอ็มบัปเป้อยู่ด้วยเนื่องจากมีปัญหาอาการบาดเจ็บ โดยที่กองหน้าหมายเลขสิบรายนี้นะครับได้วิจารณ์เพื่อนร่วมทีมอย่างวิตินยาและก็ฮูโกเอกิติเก้ทำให้ในห้องแต่งตัวนะครับเกิดความร้อนยิ่งกว่าอากาศของประเทศไทย ในขณะเดียวกันนะครับเมสซี่เนี่ยก็คิดไตร่ตรองที่จะอำลาปารีสแซงต์แชร์แมงอยู่แล้ว หลังจากที่ฤดูกาลนี้จะจบลงนะครับแม้ว่าสโมสรเนี่ยต้องการที่จะยื้อให้กัปตันทีมชาติชุดแชมป์ฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง อยู่กับทีมต่อไปก็ตาม ก็ถือว่าเป็นประเด็นร้อนอีกประเด็นหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับ ในเมื่อเนย์มาร์จะอำลาทีม แล้วจะเอาเมสซี่ไปด้วยเนี่ย แล้วถ้าเกิดเพื่อนๆคิดเห็นยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ